บักเซียน ปิ้นป๊อก ปิ้นแป๊ก วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลวันนี้นะครับ มาอยู่กับลีกคัพลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮม มาดูผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอเวสต์แฮมไป 1 ครับ มาดู Head to Head ฟอร์ม 5 นัดในรายการนี้กันนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ มาดู Head to Head ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ เวสต์แฮมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 แผนการเล่นของแต่ละทีมนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นเป็น 4-2-3-1 เวสต์แฮมจะเล่นเป็น 4-3-3 บอลคู่นี้ลีกคัพก็มาจากพรีเมียร์ลีกทั้ง 2 คู่ก็น่าสนุกนะครับผมลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน 5 เกมหลังชนะทุกรายการฟอร์มยังคงเก่ง ชนะ 4 แพ้ไป 1 ในลีกเองก็ยังเป็นรองจ่าฝูงนะครับ ทีมเยือนเวสต์แฮม 5 เกมหลัง ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง ชนะไม่ชัดเจนนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ในลีกเองก็ยังอยู่โซนล่างๆของตารางอยู่อันดับที่ 14 นะครับผม เกมนี้เชื่อว่าทัพหงแดงจะบดเวสต์แฮมได้อย่างแน่นอนนะครับ ดูจากเกมและภาพรวมต่างๆแล้วนะครับ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับ ฟันธงรอรับทรัพย์ลิเวอร์พูลลีลาเด็ด ราคาอยู่ที่ 1.5 วัดบอลต่อไปต่อกันเลยครับพี่ๆ